เรื่องนี้นะครับต้องย้อนไปประมาณสัก 15 ปีน้องแอนมาฝากเล่าฮะในช่วงจังหวะชีวิตของน้องแอนเนี่ยมันมีช่วงหนึ่งที่เขาได้พาตัวเองเนี่ยมาที่กรุงเทพโดยไม่มีญาติไม่มีพี่น้องคนไหนที่รู้จักเลยตอนนั้นก็คิดอยู่ว่าจะไปไหนดีเขาได้เจอลุงแท็กซี่ใจดีคนหนึ่งฮะ ว่าจะพาไปสมัครงานแล้วก็จะหาหอพักแอนก็ได้ไปกับคุณลุงเนี่ยครับผมแล้วก็ได้ไปหาหอพักแห่งหนึ่ง เป็นหอพักประมาณแบบบ้านไม้2ชั้นนะฮะโดยที่ห้องข้างบนมันเต็มแล้วเหลือแค่ห้องข้างล่างเจ้าของหอเนี่ยแกพูดว่าห้องนี้นะมันมีประวัตินะอยู่ได้ไหมคืนละ500ด้วยความที่มันมีเงินงบพอประมาณฮะแอนก็เลยต้องอยู่เขาก็เลยเอาข้าวของย้ายเข้าไปฮะในช่วงจังหวะที่กำลังจะเก็บของเนี่ยเขาสังเกตได้ตรงตู้เสื้อผ้าเนี่ยครับผมมันมีเหมือนสิ้นตีนจกคนอีสานที่วางไว้ข้างบนอยู่ฮะก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเจ้าของเดิมลืมแอนก็ไม่ได้คิดอะไรในช่วงจังหวะนั้นนะฮะที่กำลังเก็บข้าวเก็บของกำลังทำความสะอาดห้องเนี่ยแอนสังเกตได้ว่าไอ้ตรงใต้พัดลมเพดานข้างล่างเนี่ยฮะมันมีเหมือนคราบสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยอยู่ตรงกลางแอนก็ไม่ได้คิดอะไรก็เลยเอาที่ลงที่นอนไปวางไว้ตรงนั้นกะว่าจะนอนตรงนี้พอตกกลางคืนมาในคืนนั้นฮะด้วยความเพลียแอนก็เลยเหมือนกำลังจะเคลิ้มหลับเนี่ยเขาได้ยินเสียงเหมือนอะไรสักอย่างมันตกมาใส่พื้น เพี้ย เพี้ยเพี้ยแต่ด้วยความที่ไม่ได้คิดอะไรตื่นเช้ามาก็เหมือนไปสมัครงานฮะแล้วก็ได้งานที่ใกล้ๆที่พักนี่ครับผมพอมาคืนที่2เนี่ยนะฮะตอนนั้นน่ะได้บังเอิญได้เจอลุงยามที่มาเฝ้าลุงยามก็เลยถามว่าห้องที่พักเนี่ยเป็นยังไงบ้างเจออะไรดีไหมแอนบอกว่าไม่ได้เจออะไรค่ะแต่ก็มีเสียงแปลกๆลุงก็แค่ยิ้มแบบแห้งๆให้ฮะแอนก็เลยขอตัวกลับไปพักในคืนนั้นฮะแอนก็หลับตามปกตินะครับผมประมาณสัก4 ทุ่มกว่าๆเนี่ยแอนสะดุ้งตื่นฮะด้วยความที่แอนบอกว่าอยู่ดีๆมันมีคนมาปลุกแอนก็เลยมองไป เขาบอกว่าทำไมมานอนที่นี่เมาแล้วทำไมไม่นอนที่ห้องแอนพอมองรอบตัวฮะสรุปแล้วตัวเองอ่ะมานอนอยู่ข้างนอกตรงหน้าห้องน้ำก็ยังงงว่าตัวเองละเมอออกมาข้างนอกได้ยังไงวะพอครั้นที่จะเข้าไปในห้องน่ะก็เข้าไม่ได้ประตูมันล็อกก็เลยต้องเดินไปหาลุงยามเพื่อจะให้มาเปิดประตูให้ลุงยามก็ไม่มาฮะก็แค่เอากุญแจแล้วก็ให้ไปเปิดเองแล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยเอากุญแจมาคืนตอนนั้นแอนก็เดินกลับไปก็ยังคิดอยู่ในใจว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองเจอมันคืออะไรจนเก็บความสงสัยเวลาที่ไปทำงานก็ไปถามคนในละแวกนั้นว่า หอพักที่ตัวเองพักเนี่ยมันมีประวัติอะไรหรือเปล่าพอเขารู้ว่าแอนอยู่เขาจะทำหน้าแปลกๆก็บอกไม่มีอะไรแต่เสียงสูงมากแต่มาคืนสุดท้ายคืนที่เกิดเหตุเนี่ยฮะแอนตั้งใจเลยว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดเขาก็เลยซื้อเพื่อเครื่องดื่มชูกำลังกาแฟ ในช่วงจังหวะที่กำลังจะเคลิ้มหลับก็โดบกาแฟเข้าไปโดบกาแฟเข้าไปวันนี้เขาใช้วิธีคือใช้เชือกมัดระหว่างประตูหน้าต่างกับแขนถ้ามันมีอะไรกระชากดึงตัวเองออกไปมันจะได้รู้สึกตัว ในคืนนั้นนะครับ แอนสะดุ้งตื่นอีกทีเพราะมันมีแรงกระชากตอนนั้นที่ลุกขึ้นมาเขาบังเอิญเจอผู้หญิงคนหนึ่งใครก็ไม่รู้ฮะมายืนอยู่ตรงกลางห้องแต่ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้สนใจแอนเลยปล่อยให้แอนนั่งงงๆเฉยๆ แล้วพี่คนนี้ก็เดินไปที่ ตรงตู้เสื้อผ้าแล้วก็ไปหยิบซิ่นตีนจกที่น้องแอนเห็นครั้งแรก เอามาแล้วก็เดินเดินกลับมาพร้อมกับลากเก้าอี้มาฮะแล้วทำการผูกคอตายต่อหน้าต่อตาน้องแอน ตอนนั้นแอนช็อกกับเหตุการณ์ที่เจอแบบนี้ฮะสักพักหนึ่งนะฮะร่างของพี่คนนี้ค่อยๆเละค่อยบวมขึ้นมาแล้วก็ชิ้นเนื้อที่มันหล่นลงมาโดนพื้นดังเพี้ย เพี้ยเพี้ยแอนแบบสติแตกมากวิ่งออกไปข้างนอกไปอยู่ที่ป้อมยามไปเล่าทุกอย่างให้ลุงยามฟัง ลุงยามก็เลยได้แต่ปลอบใจแล้วก็เล่าว่าห้องของน้องแอนเนี่ยมันมีผู้หญิงผูกคอตายแล้วตัวน้องแอนก็ได้มารับรู้อีกทีว่าไอ้สิ่งที่เขาเจอทุกวันเนี่ยก็คือว่าเป็นพี่คนนี้แกจะมาตายอะไรซ้ำๆซ้ำๆที่เดิมแล้วไม่อยากให้น้องแอนเจอว่าความน่ากลัวของพี่คนนี้ที่แกตายอ่ะแกก็เลยพยายามเอาตัวน้องแอนออกไปลากออกไปข้างนอกแล้วแกก็ทำกิจวัตรประจำวันของแกคือผูกคอตายในช่วงประมาณสักเที่ยงคืนพอแอนรู้ทุกอย่างปุ๊บก็เลยเอาธูปปักแล้วก็บอกกับพี่เขาว่าเราอยู่ร่วมกันได้นะ แต่กลางวันเนี่ยหนูจะ ขอนอนกลางคืนเนี่ยหนูจะเข้าเวรน้องแอนใช้วิธีนี้จนน้องแอนอยู่ตรงนี้ได้ฮะแล้วก็เก็บเงินได้ก้อนหนึ่งน้องแอนก็เลยย้ายหอไป อยู่ข้างนอกฮะเรื่องราวของน้องแอนก็จะมีประมาณนี้ครับผม